คืนนี้แมนยูไนเต็ดจะบุกไปเผาป่าเนี่ยให้ราบคาบเป็นหน้ากองเลย ไม่ได้แล้วครับ ต้องเรียกฟอร์มนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่เพลี่ยงพล้ำเนี่ยไปโดนลูกเตะมุมเนี่ยอ๋อ ไปโดนทีเด็ดนะฮะลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลนะครับเตะมุมสองลูกเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องเตรียมการรับมือนะครับนะแล้วก็หาจุดนะครับปรับแก้ไขนะสำหรับลูกเตะมุมหรือแม้กระทั่งลูกฟรีคิกเผื่อว่าจะเจอลูกสูตรอะไรอีกนะครับจากทีมต่างๆแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยพี่พอใจฟอร์มในเรื่องของ Open Play นะอ่าจังหวะ Open Play ไม่ได้ Set Play นะครับ Open Play เนี่ยจังหวะที่เล่นเนี่ยเจออาร์เซนอลเนี่ยก่อนที่โดนลูก set play ของอาร์เซนอลเนี่ยวันนั้นแมนยูเล่นดีนะครับถือว่าดีเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ซวยแล้วนะครับสำหรับเจ้าป่าซวยแล้วมาเจอแมนยูแบบร่างโมโหอ่ะร่างแบบกำลังเซ็งอ่ะกำลังหาที่ระบายอารมณ์อ่ะนะฉะนั้นเนี่ยเจ้าปงเจ้าป่าเนี่ยนะแน่นอนมาอยู่ต่อหน้าราชาปีศาจเนี่ยกูเผาราบหมดอ่ะกูเผาเรียบด้วยไม่สนนะครับผมเพราะอะไรแมนยูเนี่ยตอนนี้หิวแต้มแล้วนะสามแต้มเนี่ยต้องเอาแล้วไม่ได้หิวแต้มเดียวนะหิวฟอร์มด้วยนะต้องเอาฟอร์มเดิมเนี่ยเจี๊ยบๆเนี่ยกลับมาด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะสะดุดแพ้อาร์เซนอลไปก็ตามนะครับฉะนั้นแมนยูจะต้องดึงฟอร์มในเกมนี้ด้วยการคว้าชัยชนะให้ได้ครับและเกมเกมนี้พี่บอกเลยนะแน่นอนแมนยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะชุดใหญ่ครับไฟกระพริบแน่ๆครับจัดแบบจัดเต็มจัดใหญ่แน่นอนนะครับผมแล้วก็หลังเนี่ยเลนี่โยโรเนี่ยหลังจากที่เห็นฟอร์มแล้วเนี่ยผมว่าแม่งแจ๋วเลยนะผมว่าน่ายืนเซนเตอร์ฝั่งขวาแน่ๆครับเดอลิสเนี่ยน่ายืนตัวกลางแล้วก็มัสลาอุยนะเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับหรือใช้แม็กควายเนี่ยเซนเตอร์ตัวกลางนะฮะเซนเตอร์ฝั่งขวาเป็นเดอลิสเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นโยโรก็ได้ครับแล้วก็เอามัสลาอุยเนี่ยไปเล่นวิงแบ็กซ้ายก็ได้ครับแล้ววิงแบ็กขวาเป็นดาโลก็ได้หรือจะเป็นดาโลแบ็กซ้ายมัสลาอุยแบ็กขวาก็ได้ครับหรือจะมาเลเซียอันนี้ไม่รู้จัดได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราเห็นฟอร์มโยโรแล้วมันก็จะทำให้แผงหลังแมนยูเต็ดยืดหยุ่นในการเล่นนะครับส่วนข้างหน้านะครับในเกมแมนยูเต็ดที่เจออาร์เซนอลเนี่ยวันนั้นเนี่ยแมนยูยิงไม่ได้เลยสักคนนะครับกองหน้าแมนยูนะครับฉะนั้นวันนี้พี่บอกเลยนะดาหน้ากันยิงเนี่ยเกือบทุกตัวที่ลงนะพี่บอกเลยดาหน้ากันยิงแน่นอนนะครับวันนี้พี่ว่าใส่เต็มใส่หนักแน่ๆครับกับเกมฟอเรสต์พวกเราก็แค่ลุ้นเอาฮะว่าข้างหน้าเนี่ยไม่เป็นโจซัวเซิร์กซีรัชบุตฮอยลุนมาคัสแรชฟอร์ดอเลกันโดฮานาโชหรืออามัดดิอาโรใครเนี่ยมันจะเป็นคนส่องประตูถ้าใครลงตัวจริงนะอาจจะเป็นคนส่องประตูหรือถ้ามาเป็นตัวรองก็อาจจะลงมายิงแต่พี่ว่าไอ้หน้าตัวหลักๆเนี่ยแม่งยิงแน่ๆครับไอ้ที่ลงตัวจริงอ่ะนะครับผมอ่าให้พี่เดานะพี่ว่าน่าจะใช้เซิร์กซีเนี่ยกับแรชฟอร์ดเนี่ยหน้าเป้าก่อนดูบ้างซิเพราะว่าเกมที่แล้วเจอปืนเนี่ยเราใช้การโชกับฮอยลุนก่อนถูกป่ะอ่าในการยืนตัวรุกถูกไหมและอีกตัวนึงจะเป็นมิดฟิลด์เราจะใช้บูโน่หรือใช้เมาส์ค่อยว่ากันนะครับแต่สองตัวมันจะมีปีกกับกองหน้าถูกป่ะฉะนั้นเกมเนี้ยพี่ว่าอาจจะใช้เซิร์กซีกับแรชฟอร์ดที่ฟอร์มดีๆที่ยิงเอเวอร์ตันในเกมลีกก่อนที่เจออาร์เซนอลนะพี่ว่าน่าจะเป็นชุดนั้นก่อนนะครับส่วนฮอยลุนกับคานาโชพี่ว่าน่าจะสตาร์ทครึ่งหลังบ้างนะครับส่วนอามัดเดียโรพี่ว่าลงเลยลงแน่ๆลงมาเขย่าลงมาขยี้ แล้วลงมาแอสซิสต์ลงมายิงช่วยเพื่อนแน่นอนครับนะน่าจะสตาร์ทเลย เพราะเป็นเกมที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยจะต้องเอา สาม แต้มเน้นๆเนี่ยใส่เป๋ากลับบ้านแน่นอนนะครับผมฟอเรสต์เนี่ยทำได้เต็มที่คือทำได้อย่างเดียวคือมอบอย่างเดียวครับ มอบอย่างเดียวนะมาเจอแมนยูร่างโมโหด้วยนะฮะยังไงก็มอบ สาม แต้มเนี่ยกองไว้ในป่าเลยเดี๋ยวแมนยูไปหยิบเอานะแต่ถ้าดื้อพี่จะเผาแม่งให้ราบเลยป่าเนี่ยแล้วก็หยิบสามคะแนนเนี่ยออกมานะครับผมฉะนั้นแมนยูไนเต็ดนะครับเด็กผีทุกคนฮะฝากส่งแรงเชียร์แรงใจทีมรักเรากันด้วยนะครับเตะเที่ยงคืนครึ่งคืนนี้พวกเรามีภารกิจพวกเราจะล่า สามแต้มครับจัดไป